ครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องครับผม เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอามื้อนี้มาติดตาม รับชมรับฟังแนวทาง ปูลึกลับ ห้าศูนย์เจ็ด ด้วยเพียงเด้อ เนาะงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ฉิวเฉียบเลยเนาะ ผีมาเขียนเลขให้ ใส่กระดาษทิมไว้พี่น้อง เจ็ดห้าสอง เลขออกห้าสามครับผม เอางวดนี้ ได้ยินข่าวว่าได้มาแล้วพี่น้อง คักคือกัน สามตัวเลยพี่น้องเด้อ รอ ติดตามรับชมรับฟังนำกันครับผม
เอง
เอาพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาตามต่อแนวทาง
อืม
ปูลึกลับห้าศูนย์เจ็ดครับผม
เอาเขียนไม่ดอกพี่น้องบ้านนี่
เนาะขึ้นกระดานเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกเช่นเคย เนาะ
ขึ้นแล้ว
เขียนมันถือเด้อบัดนี้เด้อ
ขึ้นไป
เอาเขียนมันเถือกปูว่าเขียนมันเถือกเอาข้าวไปผิดพลาดทางเทคนิค
เออ
เอฟ ซี เพิ่นยังว่าอยู่โอ้
เออ
บ่ได้ตัดว่าซั่น
โอ
โอ้้ เอาพี่น้องเด้อ ขึ้นกระดานเห็นแอดมินเห็นหกตัวเลยเยอะเลยเนาะแต่ว่าที่ไปที่มาไม่รู้ว่าสิเป็นแบบใด
หกตัว
อ่าปูขึ้นกระดานไปหกตัวเลยงวดนี้ฝันว่าสั่นพี่น้อง เนาะ
เรียกกับตัวเก่าอีกนะ
เอา ปูเอ่อการนมัสการครับผม
อ่าสาธุ
ค่ะถูกค่ะ
เอาเอาพี่น้องเอ้ย
เจริญพรเจริญ
ฟังแต่น้ำกันเด้อปูนิมิตตั้งใดปูผู้ใดมาบอกกันแน่บาทหนึ่งวันนี้คือจังใดไปที่ไหน
อืม อืม
ฝันตอนวันแล้วเป็นว่าปู
แม่นวันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
แม่นวันศีลเนาะ
เอา โอ้โห
เมื่อวานวันศีลเด้เมื่อคืน
วัน โอ้ฝันล่าสุดเมื่อคืนได้พี่น้องเอ้ยโอ้หลังวันพระต้นนี้เมื่อนี้
แม่น
วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา
มี เจ้าในละมาด
ก่อนหมู่
ก้อนหมู่
ปาดโทษ
โอ้ ถือก้อนหมูความรถบัว
โอ้ยเสียดายไล่สดได้บาทเดียว <laughs> ไม่ได้ไล่สดครับพี่น้องเอ้ยเอาเอาคลิปเนี่ยจะชัดเจนดี
เอาคลิปนี่ละ
ค่ะ
อืม
ฝนตกพี่น้องก็ตั้งมาท่าน
ฝนตก
เออ
เอาพี่น้องแนวทางปู่ห้าศูนย์เจ็ดนะคะ
อันนั้นนั้น ฝันเมื่อคืนนี่
จ้าปู่
ครับ
เจ้าโสกัน
โอ้โซกัน
ว่าเรียกออกแล้วว่าท่าน
โซกันมาอีกแล้ว
อ่าเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายเด้
เออ
คนโซกันมา
อ่ะ
จะคน
บ้านนี้ โสมันย่างมาหาปู่แล้วปู่เลยว่าเอ้า มันออกตัวใดแล้วว่าท่าน
เอาปูกับห้องทำ
อ่า
โอ้
บ้านนี้อัน มันคือออกไปแล้วเมื่อ ว่านเมื่อก้อนนี่ว่าท่าน
เออเมื่อกี้หัวต้องออกไปเจ้
อืม
เออ นี่มันมันออกตัวนี้ได้แล้วว่าท่านนี่เบิ้งอยู่ใบลอตเตอรี่นี่ว่าท่านก็เอาใบลอตเตอรี่มาให้เบิ้ง
เอาลอตเตอรี่ไว้เบิ่งพร้อม
แม่น
ปาดโทษ
ในใบลอตเตอรี่ได้เห็นตัว
โอ้เฉพาะ
หกตัว
เฉพาะปูเห็นหกตัว
แม่น
เพราะว่าเขาเอาใบลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
เออเขาเอาใบลอตเตอรี่มาให้มาให้เบิ่งนั่นน่ะ
ครับผม
เป็นสิบหกสิงหาบ่ล่ะปู
เขา ฮะ
เป็นสิบหกสิงหาบ่ล่ะ
บด
ไปถืองวดว่าล่ะปู่เอาใบเก่ามาให้เบิ่งเนาะ
จักแล้วจักเขาเอาใบไหนแล้วมาให้เนาะ
เจ๊เอาเจ๊เอางวดไหนจี
เออจักงวดไหนแล้ว
เอาฟันงวดนี้ก็ต้องงวดนี้ละ
เออ
โอ้
แต่ว่ามันมันออก
ครับ
นี่มันตัวมันออกว่าซั่น
อืม
ผู้ชายอันว่ามาขาย
โอ้ผู้ชายมาขาย
อ่า
นี่ตัวมันออกว่าซั่น
ลอตเตอรี่ให้ปู
โอ้
นี่โตมันออก
กูว่าเอามันคือออกไปเมื่อวานนี่ก็จะออกอีกแล้ว
เออ
อืม
นี่ละตัวมันออกว่าซั่นเบิ่งมานี่ก็เลยเบิ่ง
ค่ะ
นี่ก็เลยเขียนเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีสองมีหกมีหกมีสามมีเจ็ดมีเก้า
หกหกตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
หกตัวเลยดิ
มีสองมีหกมีหกมีสามมีเจ็ดมีเก้า
อืม
พี่น้อง ป้าโตป้าโต
ปาดโทษเรามาให้
ว่าธรรมดาตัวบาทเนี่ย เอาพี่น้องเอ้ยฝันคืนวันพระใหญ่ด้วย
อื
อืม
เนาะ
ม
แม่น
ปูว่าเขาสัวกันมา เอาลอตเตอรี่มาโซ่ให้ปูเบิ่ง
เออมาเบิ่งว่านี่มันออกตัวนี้แล้วว่าซั่น
อืม
กูเลยมาเบิ่ง เลยมาเขียนไว้เลย
เขียนไว้เลยบ่ปู
ปูก็จะ
แม่นเขียนไว้เลย
ตีได้ละปูนี่
ปูปูก็จับได้ทั้งหกตัวเลย
โอ้ยจำได้เลยลุกขึ้นมาว่าเขียนเลย เขียนเลย
ฟ้า
จังหวัดใดแล้ว
อืม
อืม
ได้
ก็เลยเขียนหกหนึ่งไว้นั่น
โอ้
ก็เป็นงวดวันที่สิบหกกันว่า
ค่ะ
วันที่สิบหกนี่มันต้องมามันต้องเป็นหกหนึ่ง
โอ
คิดว่า
้
อันนี้
อืมวันที่สิบหก
ใบหนึ่งบอกปู
อืม
ใบเดียวบอกเขา
เออใบเดียว
เขามาให้เบิ่ง
เออเอามาให้เบิ่งใบเดียว
โอ้
อันนี้ก็เลยเอา ผู้เมียกันว่า ตีตีสี่นี่ล่ะ
อืม
ที่สี่ค่ะปู
ตีสี่นี่ล่ะ แล้วมาเขียนไว้ก็เลยไปทำวัด
เออ
เลยไปทำวัดแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่สิแก้มาตัวนี้
ปูก็จำได้ฮอดหกตัวพุ่นเด้อ
แม่น
โอ้ย
เนาะ แต่ว่าแต่ โอ้
นี่จะหกตัวนี้มาให้
ลอตเตอรี่ก็สิบ่สามตัวพุ่นบ่เนาะเนาะ
จักแล้ว
อืม
หกให้เบิ่งหกตัวเมืองเกิ้งนี่ก็ก็จะผู้ใดหาได้ก็หาได้พี่น้องเด้อ เอ่อลอตเตอรี่นี่ผู้ใดหาได้
แม่นไปหาได้หาได้นั่นน่ะ
เนาะ เอ่อผู้ใดสั่งได้สั่งได้เลย
แม่นแบบนี้ล่ะ
อ่าคือตามตัวนี่เลย
เอาแบบนี้เลย ตามตัวนี้เลย
เนาะ ผู้ใดอยากจะสั่งลอตเตอรี่นี่พี่น้องเอ้ยหกตัวเลย
เลขออกตัวเก่าอีกงวดนี้เด้อเบิ่ง
เนาะ ฮะ
เลขจะออกตัวเก่าอีก
เก้าได้อยู่กับผู้ใบ
แล้วอย่าลืมว่ามีตัวเก่านำเด้อหันสามเจ็ดนะ
โอ้โอ้
เห็นบ่งวดน่ะมันออกสามเจ็ดสามเจ็ดสามบนล่างน่ะ
ครับผม
นี่ละระวังดีๆด้วยนะ
อืมอ่าคือเอาอยู่กับว่าตัวนี้แม่
อืม
<laughs> แล้วก็หกสองอีกคือกันกับตัวเก้าอีกคือกัน
ว่า อัน ว่างหันนี่ก็คักคักนี่นี่อ่าว่างหันน่ะนี่นี่นี่
โอ้ยอันนั้น
คักคืออย่างนี้กับ
งวดงวดเมื่อกี้นี่กัน
กับเอ่อศูนย์สองกับห้าศูนย์สอง
ไปซื้อติดเก้าไว้มันบ่ถือ
เจ้
ตกลงจนลงกันกับไทบ้านกับไทบ้านก็จะว่าโอ้ยซื้อศูนย์เก้าโอ้ย
บ่มีติ
อืม
กันเรียกว่าศูนย์เก้ามาเอาเงินลวดซั่นดอก
โอ้
เรียกบ่มีศูนย์งวดนี่ว่ะ
ครับผมบาทโทษบาทโทษพี่น้อง
กันไปซื้อติดหาได้ลดเงินซั่นดอก
อืม
พอดีไปสวดมนต์พอดีไปสวดมนต์กัน
ครับผม
ก็จะได้ถามซุ่มไม่ออกก็จะว่าปูงวดนี้เท่าไหร่ไม่ซื้อรถสามศูนย์ห้าดอกตัดเอาซั่นดอก
อ
อืื
ม
ม
สามศูนย์ห้าแตกตึมตัวนี้ห้าสาม
อืมโอ้พี่น้องเอ้ยฝันล่าสุดเลยเด้อพี่น้อง
ล่าสุด
อืมล่าสุดเลยนะถือว่าอันนั้นเลยเพราะว่าเป็นวันพระเนาะ
ต่องวด อืม ถึงว่าทางบนมาให้
ครับผมเนาะ
เป็นวันพระเด้
อ่าเป็นวันพระพระใหญ่พร้อมก่อนเข้าพรรษา
พระ
อ่ะ
เนาะ
เรียกของตัวขีดเส้นใจไว้เนี่ย
ขี่สเต้พ่อบอกปู
นะ
ให้ก็เจ้า
อืม ให้ให้
ให้ไปไปหาหยิบจับ
ให้ก็เจ้าหาเบิ่ง
ให้เพิ่นประทับใจให้เพิ่นเห็นเห็นเต็มตา
เออนั่นล่ะ
เออบัว
ว่าว่าโฟกัสตัวไหนที่ปัว
อืม
ฝันได้หกตัวพอดีที
อ่าอย่าลืมว่าเลขงวดนี้ก็จะออกตัวเก่าอีก
โอ
อ่า
้
โอ้
เอาเบิ่งดีๆเด้อ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยโอ
อืม้
พี่น้องเอ้ยนี่ละตัวที่ปูขึ้นกระดาน
ขึ้นกระดาน
น่ะคือตัวนี้ได้อพี่น้องได้ขึ้นกระดานกระได
นะคะ อ่าเต็มเต็ม
อืมอย่า
อืม
เอาอืม
อย่าลืมว่านับแมวก็มีเก้าเด้อ
อ
แมวมีเก้าตัว
ื มเอาแมวลบฝนพี่น้องมาเนี่ยอืม
ยาได้เพิ่นว่าเป็นนางจองไว้แล้วดิ
<laughs> เออ
ทินมันได้เพิ่นว่า
อืมสุดยอด
แมวพี่น้องเห็นบ่
เออ
แมวปูมีเก้าตัวนับแล้วแอดมินเจ็บนับ
อืม อืม
นี่นะครับ
ก็เห็นซ้ำนั่นเลยอัน
แม่นเห็นทำ
ผู้กับหูเมียเลย
หูเมียเลยหูเมียก็มากันเลยมาเขียนแล้วก็บอกซุ่มไม่ออกเมื่อเช้านี่เพิ่นพากันมาเบิ่งแล้ว
โอ้
ค่ะ
อ่า
เพิ่นว่าโอ้มันสิหาได้บ่ล่ะนี่ว่าซั่น
เออหกตัวดิติ
อือหลังจากแล้วหาบ่ได้ก็ตัดเอาสามตัวทั้งหลังกันตัวเนาะ
เออเอากะเอากะมาเนี่ยนะสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะปูเนาะ
อืม
เออเพราะว่าก็เขียนอันนั้นไว้ให้เราเด้
เออ อืมมาเนี่ยนะอ่ามาข้างหน้าหมู่นั่นแหละนี่บ่เนี่ยดินี่สองหกหกนี่กะ
ส่วนมากแล้วว่าเขียนขึ้นกระดานนี่
เฮ้อ
อืม
เขียนขึ้นกระดานนี่เห็นบ่ตอนนั้น
แต้มหนึ่ง
อันนั้นมันจะขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ
<laughs>
เจ็ดสองเอ้ยห้าสองเนาะปูเนาะ
เออ
มันจะขึ้นแต้มหนึ่ง
อืมขึ้นแต้มหนึ่ง
อันนี้มันจะบ่ขึ้นดอกเพราะว่ามันมันสุดแล้ว
เออ
สุดแล้วบ่ปู
เออมันอาจจะลง
โอ้
ระวังแต่อันเก้านะมันเป็นหกแค่นั้นล่ะ
โอ้เจ็ดหกเจ็ดเก้า
แมน มันอยู่ในเลขหกตัวนั่นเบิ่งดีๆล้วนนั่น
โอ้นี่ตีปู
แม่นนั่น
อืม เอากลับให้ปูพร้อมเนี่ยเจ็ดหกพร้อมนี่ตัวกันได้หน่อยตัวกันได้หน่อย
เออนั่นน่ะมันมันมัน
เพราะว่า
เก้ามันจะเป็นหกอะนะ
อ่า
เพราะว่าเห็นอยู่ในใบลอตเตอรี่มันก็เป็นจังซี่เห็นบ่
ครับ
มันก็เลยมีว่าเอ้าหาเทียเก้ามันเป็นหกมันก็ มันก็มีอยู่
มันเคยหลายเที่ยนี่นะปูเนาะ
แม่น มันเคยหลายเทียอยู่ดิ
ศูนย์หกศูนย์เก้ายังนะ
เออ
เอ
ปู
เออ มันเคยหลายเที่ยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ
เนาะ ก็เลย โอ้ย เอาอีกแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
อืมเจ็ดเก้าเลยบ่
สิมาอีกแล้วบ่เนาะว่าคั่นก็โอ้ย ยังสวายอยู่ว่าคั่น
งวดนี้กันไผซื้อเลขบ่ติดเจ็ดกับเก้าบ่ได้เงิน
ต้องมีเจ็ดต้องมีเก้านะเลขติด
แม่นเน้นไปที่เก้า
เน้นไปที่เก้าพี่น้อง
อืม
เอฟ ซีฟังดีๆ
แม่น
ต้องมีเก้าติดเก้า
เด้อ
แม่นต้องให้ติดเก้าไว้
อื
งวดนี้
ม
คันไผทิ่มเก้าหันบ่ถือ
อืม อืม
คันนั้น คันมักหกก็เอาหกเก้า
โอ
อ่า
แป้งสั่น
ครับผม
ป้อนมากลับหัว
คันมัก สามก็เอาสามเก้าไว้สั่น
ครับ อืม
แต่ว่าให้ติดเก้าไว้
ครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
เก้ากับเก้ากับเจ็ดนี่มันมีแท้แน่นอน
อื
งวดนี้
ม เอาพี่น้องเนาะ
เพราะว่าตอนต้องวดท่านั้น ฝันว่าไปขึ้นภู
ฮะ
พระสามองค์ไปขึ้นภู ตัวนี้เขียนก่อนนี่ เขียนไว้ตาตอนวดปุ่นอันนี้เขียนเมื่อเช้านี่ฝันเมื่อคืนนี่
อันนี้เขียนมือเศร้าอยู่นี่ปูอัน
อันหกตัวนี่เขียน
โอ
ฝันเมื่อคืน้นี่
เขียนสามเจ็ดเก้าไว้
แมนสามเจ็ดเก้าอันเขียนตาตอนวดปุ่น
ต่องวดอืม
แมน ฝันว่าไปขึ้นภู
ค่ะปู
เอา
อืม
ว่าสั่นปู
ฝันว่าไปขึ้นภู
อ่า โอ
ขึ้นสูงเลย้ ขึ้นสูงอยู่เทิงๆ
แมน
เอา
ปู
อัน สามเจ็ดเก้า
อ่า
คือฝันตะตองวด
แมน อันเลขหกตัวนี่ก็ฝันเมื่อคืนนี้
เอา
อืม
คือว่าตรงกันคักแถวบ้านนี่
จากแล้ว บ่รู้แล้ว
ฮะ
อันนั้นฝันว่า ไปขึ้นภู
ค่ะ
โอ้
นั่นน่ะแล้วเขียนไว้อ่ะนะ
โอ้พี่น้อง
นี่เรามันเขียนพร้อมกัน
ก่อน เอออันนี้มาเขียนเมื่อคืนนี้แต่ตอนเมื่อเก้านี่เมื่อคืนนี่
อื
ฝันเมื่อคืนนี่แล้วมาเขียนไว้
ม โอ้พี่น้องเอ้ยฝันคนละเทียแต่ว่าได้เด็กว่า
เออฝันคนละเทียนี่
อืมตรงกัน
ได้เด็กตรงกัน
เออเออบ่ได้ฝัน
ได้เพิ่มแค่ข้างหน้าเนาะปูเนาะ
โอ
บ่ได้ฝันนั่นนั่นดิ
้ สามเจ็ดเก้าปูฝันว่าได้ขึ้นผู้
แม่น
ก็เขียนขึ้นกระดานไว้สามเจ็ดเก้าแต่ว่าขึ้นที่สอง
แม่น
ล่าสุด
เออ
มาเขาเจ้าเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
เออวัดเลขมันอยู่เลขมันออกตัวนี้ว่าซั่น
เออว่าเลขมันจะออกตัวนี้เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งเลยงวดนี้
เออ เอาเลขเอาลอตเตอรี่ใบหนึ่งมาให้เบิ่ง
บ่แม่นปีเนาะ
บ่เป็นลอตเตอรี่เลยละ
เป็นลอตลอตเตอรี่เลยพี่น้องเอ้ย
อ่า
แต่ว่าในลอตเตอรี่มี หกตัว
มีหกตัว บ้านนี้มันเลยถ่ายมันเลยคือกันบ้านนี้
อืม
โอ้ท้ายสามตัวก็คือบ่ตรงกันกับที่ปู่ฝัน
อ่าถ่ายสามตัวมันตรงกัน
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออจวดจัดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยจวดจัดเด้อ
จวดจาดฟาดเงา
ตัดเอาเด้อตัดเล่นเอาเด้อ
พี่น้อง โอ้
งงว่านี่กันไปว่าซื้อติดเจ็ดกับเก้าบ่ได้ดอกเงินนั่น
โอ้
พี่เดีย คืองวดเมื่อกี้แหละกันไปว่าซื้อติดหาก็บ่ได้เงิน
เอา อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะคาดว่าสั่นกัน แต่ที่นี่เจ็ดเก้าอืม เจ็ดหกก็ตัวขั้นกันเนาะ
ก็นั่นตัว
อ่าแล้วก็เจ็ดสาม
อืม อืม
อ่าออกแล้วออกอีก
ออกแล้วออกอีกนี่นะ
มันสิมาอีกปูเจ็ดสามเนี่ย
อ่า สตัวติด
แต่ว่าคิดว่าเลขมันออกตัวเก่าซั่นดิ จักสิบนล่างบ่รู้ออกตัวเก่าแท้แน่นอนเล้ยอีกงวด
โอ เห็นหกตัวปานนี้ก็สิว่าไปบนบ่ปัว
จักแล้ว
เนาะ
ถ้าเที่ยวหกสองมันก็ไปบนก็มีเพราะว่ามัน
<laughs>
เพราะว่า งวดนั้นมันออกล่วงลางกันบ่
ครับผม
มัน
ฮะแล้ว
หกสองลงล่าง
ลงลาง
เนี่ยหกสองข้างหน้า สัตว์ทั้งนี้ออกหกหกสองนี่ก็ง่ายขี่เขียงตุ้ยแล้ว
บะ อืม เออ อย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้อเลขอัน
ตัดเรียนเอาเด้อมันมันบ่หลายดอก
หกตัวปูว่าเห็นอยู่ลอตเตอรี่ เนาะก็ตัดเอา
อ่าเห็นอยู่ลอตเตอรี่
อ่าตัดเอาตัดเอา เนาะเพราะว่าอาจจะมาสามตัวหน้าสามตัวหลังสิ
บ่แน่แล้ว
ครับผมมีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้พิจารณาเบิ่งเนาะให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่าพึ่งต่องวด
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
เห็น นั่นก็โทรสั่งเขาเจ้าก่อนก็ได้
อ่า
อืม
มีเลขไฟน่ะมีเลขตัวนี้บ่ว่าซั่น
ว้ายจะได้ไป โทรออนไลน์แล้วปู่อย่าดิเนาะ
อืม
พระเจ้าที่ถือคักแท้ถือ
หาเลข
เออจักเอ๊ะไอ้ยัง
กัน
นั่นแล้ว
ก็แอป
ร้อยกว่าล้านหุ่นไหม
มีแอปเป๋าตังค์อะนะ
แอปเป๋าตังค์ไหม
โอ้
พระเจ้าสั่งไหม
เขาเจ้าทุนเขาเจ้าหลายเด้เขาเจ้าก็สั่งเอาเนาะ
ป้าดร้อยยี่สิบ ล้านวะนี่ไหม
ว่ายี่สิบล้านมันจักใบละบาดนี้มันบ่น้อยๆ
อืม
ยี่สิบใบว่าซะได้ปูเขาเจ้าสั่งนี่นี่แหละรัฐบาลนี่แหละ
ใบ เออ นั่นแล้วสั่งเขาเจ้าสั่งเอาเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยสั่งเอาเด้อกดเอาเด้อเลือกได้ดันใจปรารถนาผู้นี้นะ
นั่นแล้ว
ของรัฐบาลเพิ่น
ต้องสั่งเอา
หกตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อหาสั่งเอาเด้อ
เพราะว่ามันเพราะว่าเขาพรรษาเราภูมิเพิ่นให้ถือเด้
โอ
โอ้สุดปี้ที่ปู
เออเห็นบ่เริ่มเลยนี่
เออเริ่มเลยเด้อเริ่มต้อง
อืม
เออ
ว่านก่อนนี้จีว่าน
อันแล้วเริ่มตั้งเมื่อวานนี่เด้เห็นว่า
แต่บ่ได้หกตัวเลย
พระเจ้าวัด อยู่อันนั้นพระเจ้าว่าโอ้ย มันน่าสิเป็นศูนย์ก็บ่เป็นเนาะว่าซั่น
เออ
ยังเป็นสี่อยู่ว่าซั่น
โอ
เออ้
ตัวข้างหน้ามันลักลอย
อืม
แม่นพระเจ้าซื้อหกกลับพุ่นเนาะพระเจ้า
อืม อืม
ค่ะปู
ศูนย์ห้าสามศูนย์สามห้าห้าสามศูนย์ศูนย์สามห้าจังนั้น
เป็นตัวเก่าอีหลีเนาะปูเนาะอืม
เอาใจสั่นพี่น้องเด้อ้
พระเจ้าว่าโอ ย มันจะเป็นศูนย์มันก็บ่เป็นเนาะว่าซั่นเด้ มันยังว่าเป็นสี่อยู่ว่าซั่น
ครับผม
ที่บ้านก็จะห้องกากๆอยู่
พี่น้องฝากไว้ครับผมเนาะเดี๋ยวจะพาไปอ่าเบิ่ง
จ้า ค่ะ
อ่ากระดานนักหน่อย
กระดานปู
ปู ว่ามันเขียนอ่าแยกแล้วบ่แม่นเขียน
บ่แล้วบ่ได้เขียนแยกใจ
อ่านิมิต ต่อต่องวดเป็นสามตัวไว้เนาะ พี่น้อง เขียนต่องวดปูฝันเป็นสามตัวนี้
เออครับตัวนี้ได้
แต่ว่าฝันล่าสุดมาฝันอีกซ้ำอีก
เออ แล้วการหกนึงนี่แค่ว่ามันเป็นใบลอตเตอรี่ซื่อๆ
ครับ
จักสิเป็นงวดใดก็เลย ว่างวดสิฮอดนี่มันวันที่สิบหกกันบ่
อืม ครับ
ก็เลยเขียนหกหนึ่งไว้
สิบหกจ้ะปู
อ่า
จะดี เพราะว่าอยู่ในใบลอตเตอรี่มันบ่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่หั่นนะ
อ่าแม่นปู
ลูกก็เลยเขียนหกหนึ่งไว้นะเพราะว่า
ครับผม
สองหกหก
วันนามันสอบวันที่สิบหกมันบ่ล่ะ
อ
ก็เลยืเขียนหกหนึ่งไว้อ่ะนะ
ม อืม
จะดี
สองหกหกสามเจ็ดเก้า
เอาจะสั่นละพี่น้องด้วยขอให้มีโชคมีหมานคร
หาจับไว้เด้อัดังอีกเด้อ
บ
แต่ว่าเลขปูมัน